กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้เรามาเจอกันวันที่ 10 ธันวาคมครับพี่น้อง FC ครับ นำสาระความรู้ดีๆมาฝากพี่น้อง FC ที่ชื่นชอบชวนชมเหมือนเดิมครับผม โดยเฉพาะเรื่องของกระถางชวนชมพี่น้องครับ ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราวพี่น้องให้ดูชวนชมต้นนี้พี่น้องครับ เป็นชวนชมนั่งแท่นด้วยกาวร้อนนะครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่พี่น้องครับ กิ่งซ่อมนะครับ ก็ แกะยางยืดออกแล้วพี่น้องครับผมแกะยางรัดออกแล้ว2 วันแล้วพี่น้องนะครับ วันนี้ก็จะมา เอาถุงพลาสติกออกพี่น้อง เวลาเรา แกะยางยืดออกพี่น้องครับเอายางยืดเอาเชือกรัดออกนะครับเราก็แค่ดึงขึ้นมา แล้วปล่อยไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ไม้มันชะงักพี่น้องครับ ไหน ถ้าเราไปแกะแล้วดึงออกเลยพี่น้องครับ ยอดอ่อนเขาจะเหี่ยวนะครับ เพราะว่าเขาโดนอากาศโดนลมแรงเกินไปพี่น้องเขาตั้งตัวไม่ทันนะครับพี่น้องครับ ปรับสภาพไม่ทันนะครับเขาอาจจะเหี่ยวพี่น้อง เราก็ใช้วิธีนี้พี่น้องครับไม้เราจะไม่โทรมนะครับ ผมก็จะมาดึงออกเลยนะครับผม เป็นไม้นั่งแท่นพี่น้องครับแบบไม่ใช้กาวร้อนนะครับ ก็คงจะต้องเอา ปูนแดงมาป้ายไว้หน่อยพี่น้องครับกิ่งรู้สึกว่าจะดีดนิดๆนะครับพี่น้อง ใบอ่อนพี่น้องครับยังสดชื่นอยู่นะครับวันนี้ผมก็จะ เอาออกเลยครับผม ต้นนี้พี่น้องครับนี่ผมก็จะฝังปุ๋ยไว้ให้ด้วยพี่น้องนะครับ จะปุ๋ยเอาใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เดิมทีว่าจะเอาปุ๋ยมาให้หน่อยพี่น้อง ก็คงจะเป็นปุ๋ยหมักนะครับมูลสัตว์ปุ๋ยหมักขี้น้าไอ้ขี้วัวขี้ควายพี่น้องเอามาใส่ให้หน่อยนะครับ เพราะว่ามีดอกออกมาแล้วนะครับผม มีดอกเราใส่เคมีไม่ได้พี่น้อง เราใส่ได้แค่ ปุ๋ย มูลสัตว์นะครับผม ถ้าไม่หมักก็ เอามาโรยเลยพี่น้องครับเอามาโรยเลยนะครับ ต้นนี้เสียอย่างเดียวพี่น้องครับดินมันอุ้มน้ำไปหน่อยนะครับนี่ ดินไม่แห้งนะครับดินมันไม่แห้งพี่น้อง ชื้นอยู่ตลอดนะครับ เรื่องที่ผมจะมาบอกวันนี้พี่น้องครับสังเกตดูชวนชมต้นนี้พี่น้อง มีขนาดลำต้นประมาณ 7-8 นิ้วพี่น้องครับนี่ลำต้นเขานะครับ จะสังเกตดูพี่น้องครับผมปลูก เห็นไหมช่องว่างระหว่างรากกับกระถางมันเหลือเยอะพี่น้องครับนี่ มันจะดูสวยนะครับดูสวย สำคัญพี่น้องครับเรื่องที่ผมจะมาเล่าวันนี้ก็คือเรื่องของกระถางชวนชมนั่นแหละพี่น้องครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูพี่น้องนี่นะครับ เหลือเยอะพี่น้องครับ โอกาสที่ไม้ โอกาสที่ชวนชมเราจะโตไว มีสูงมากนะครับพี่น้องครับ อย่างที่เคยบอกไปพี่น้องนะครับเรื่องของกระถาง8 นิ้วขึ้นไปนะครับพี่น้อง พี่น้องจะใช้8 นิ้วขึ้นไปเลยหรือจะใช้10 นิ้วขึ้นไปก็แล้วแต่นะครับ <coughs> สำหรับ กล้าชวนชมพี่น้องครับก็แนะนำเริ่มจาก8 นิ้วดีกว่านะครับ อาจจะสิ้นเปลืองนิดนึงพี่น้องครับเรื่องของดินปลูกนะครับผม แต่ว่ามันมีผลดีกับไม้ของเรานะพี่น้อง เมื่อเราใช้กระถางเล็กๆเอามาปลูกชวนชมพี่น้องครับ โตช้าพี่น้องนะครับ เริ่มจาก8 นิ้วดีกว่านะพี่น้องครับ เมื่อเราเอากระถาง8 นิ้วมาปลูกต้นไม้ ต้นไม้เราจะต้องถอนขึ้นมาจาก กระถางเพาะถาดเพาะนะครับพี่น้องครับอันนั้นเหมาะนะครับ แต่ถ้าเราจะมาปลูกไม้ใหญ่แบบนี้พี่น้องครับนี่ ดูยังไงก็ไม่สวยพี่น้องนะครับ ไม้มันจะโตช้าพี่น้องนะครับเพราะว่ารากมันต้องเดิน รากชวนชมมันเดินตลอดนะครับถ้าไม้สมบูรณ์พี่น้องครับเขาจะเดินหาอาหาร นะครับถ้าเราใช้กระถางเล็กเกินไปพี่น้องครับ มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะครับพี่น้อง นอกจากต้นนี้แล้วพี่น้องครับนี่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าชวนชม <coughs> กระถาง8 นิ้วกับกระถาง12 นิ้วนะครับ อันไหนจะดีกว่ากันนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นกระถาง12 นิ้วพี่น้องครับ12 นิ้วนะครับ มันจะดูดีกว่ากันพี่น้องเห็นไหม ช่องมันก็จะเหลือเยอะพี่น้องครับ รากชวนชมก็ เดินหาอาหารได้สะดวกขึ้นนะครับ โอกาสที่ไม้เราจะโตไวก็สูงเหลือเกินนะครับพี่น้องครับ ก็อยากจะบอกอยากจะแนะนำนะครับพี่น้องครับ การเลือกซื้อกระถางนะครับกระถางเล็กๆก็อย่าไปใช้มัน มันใช้กับชวนชมลำบากหน่อยนะครับพี่น้องครับ ผมเคยใช้กระถาง5 นิ้ว6 นิ้วพี่น้องมาปลูก แรกๆเลยที่ผม ฝึกเลี้ยงชวนชมนะครับ ก็เสียเปล่าสั่งมาเป็นร้อยๆเลยนะครับผม นะครับ กระถางชวนชมจะต้องใหญ่พี่น้อง เมื่อเราปลูกชวนชม ใช้กระถางใหญ่ชวนชมก็จะโตนะครับโตไวพี่น้องนะครับผม โตตามกระถางพี่น้องครับชวนชมมันโตตามกระถางนะครับ มันเล็กเกินไปนะครับ แต่ต้นนี้เนี่ยผมไม่ได้ถอนหรอกพี่น้องครับผมปลูกไว้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ถอนมันยังไม่ถอนพี่น้อง เมื่อกระถางเล็กนะครับพี่น้องครับ รากมันพี่น้องนะครับ มันจะส่งผลเสียกับรากชวนชม เมื่อเราเอากระถางเล็กๆมาปลูกชวนชม รากชวนชมเวลามันเดินหาอาหารพี่น้องครับมันไปไม่ได้แล้ว ทีนี้มันก็จะโค้งเข้าหา ด้านในนะครับ รากมันจะ หุบเข้าข้างในพี่น้องแทนที่มันจะแผ่ออกนะครับมันกลับหุบเข้าไปข้างในนะครับ มันทำให้ รากมันไม่สวยนะพี่น้อง นี่พี่น้องครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ไม้ต้นนี้ก็ประมาณกระป๋องเบียร์พี่น้องนะครับกระป๋องเบียร์แต่ผมมาปลูกในกระถาง12นิ้วพี่น้องครับดูความห่างกัน เห็นไหมเหลือเยอะแยะพี่น้องนะครับ ต้นนี้ต้องรดน้ำหน่อยพี่น้องเบาวิวเลย เบาวิวเลยพี่น้อง เป็นโฟมพี่น้องครับเป็นโฟม ผมก็ใช้นี่แหละพี่น้องครับ โฟมรองเอา มันเบายกขึ้นแล้วมันเบาพี่น้องแต่ว่า เบามากเราก็ต้องรดน้ำนะครับรดน้ำเยอะๆแล้วก็เราปล่อยทิ้งเอาไว้ ไม้ต้นนี้สมบูรณ์พี่น้องครับสมบูรณ์มากนะครับ สวยพี่น้องครับสวยนะครับ ผมเลี้ยงจนสมบูรณ์แล้วพี่น้องแผลหายดีแล้ว พร้อมที่จะมีดอกแล้วนะไม้ตัวนี้พี่น้องครับนี่ สมบูรณ์มากพี่น้อง จากไม้ที่ เคยคิดจะทิ้งนะครับพี่น้องครับที่แรกเขาเน่าพี่น้องครับเขาเน่า ผมก็เลยทำการรักษาเขานะครับ ตัดออกไป ตัด ตรงไหนตัดไม่ได้ผมใช้ช้อนเลยพี่น้องครับขูดออกนะครับตรงที่มันเน่าพี่น้อง ผมก็ใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้ เอาไปแขวนไว้พี่น้องครับ ผม ฟื้นคืนชีพมาเลยนะครับจากไม้ที่คิดจะทิ้งนะรอบแรก กลายเป็นไม้สวยเลยพี่น้องครับ ก็เหลือแค่กิ่งนี้พี่น้องนี่ยังไม่โตพี่น้องยังไม่โต ผมก็เลย นั่งแท่นยังไม่ได้กิ่งนี้นะครับ รอให้เขาอ้วนก่อนพี่น้องครับผมจะได้ เอามานั่งแท่นให้มันครบสีพี่น้อง มันมี5สีนะครับไม้ตัวนี้มี5สี ครับ ด้านบนเนี่ยน่าจะเป็น พี่น้องครับ อันนี้น่าจะเป็นแดงจักรพรรดิพี่น้อง อันนี้สมบูรณ์พี่น้องไม้สมบูรณ์มากนะครับ เรื่องของกระถางพี่น้องครับสำคัญมากๆเลยนะครับ8นิ้วพี่น้องเริ่มต้นจาก8นิ้วนะครับเมื่อเราเอามาปลูกไม้จนจะพอดีเลยนะครับ อย่างเท่ากับป๋องเบียร์เนี่ยใช้12นิ้วพี่น้องครับเห็นไหม เนี่ย เมื่อต้นไม้เรา ลำต้นขนาดกระป๋องเบียร์พี่น้องนี่อันนี้นะครับกระป๋องเบียร์นะครับ เรามาปลูก8 นิ้ว ไม่สวยพี่น้องไม่สวยนะครับ ดูยังไงก็ไม่สวย แต่เมื่อเราเอา ชวนชมลำต้นขนาดกระป๋องเบียร์พี่น้องครับมาปลูกใน12 นิ้วนี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูความสวยของเขาต่างกันลิ่วเลยนะครับพี่น้องครับ ครับผมนี่ก็เหมือนกันพี่น้องครับ ขนาดเท่ากับป๋องเบียร์ นะครับเอามาปลูกในกระถาง12พี่น้องครับนี่ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ความสวยนี่ ต่างกันริบลิ่วเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับพี่น้องครับ ใช้กระถางที่ใหญ่ๆไว้นะครับผม เดี๋ยวจะไปเอาปูนแดงมาป้ายก่อนพี่น้องนะครับ กิ่งดีดนิดนึง อย่างว่าพี่น้องครับนั่งแท่นนะครับถ้าไม่ใช้กาวร้อนมันก็ อาจจะดีดได้นะครับดีดได้ ถ้าเราใช้กาวร้อนนี่สี่กิ่ง เนี่ยเห็นไหม ผมใช้กาวร้อนพี่น้องครับ เขาอยู่ตัวดีๆพี่น้องนะครับ ไม่เหมือนกิ่งนี้พี่น้อง ไม่ได้ใช้กาวร้อนนะครับดูอยากจะ เป็นกิ่งดีดนิดนึงพี่น้องนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับผมตัวเล็กตื่นแล้วพี่น้องนะครับต้องไปเอาหลานชายก่อนพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ